ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะเป็นวัดที่สวยงามค่ะพี่น้องแล้วก็ บ่ต้องเปลืองเงินเทปูนยากเด้อค่ะพี่น้องนี่ บ่ธรรมดาค่ะพี่น้องค่ะวัดเพิ่นเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ มีแต่พระลานหินตั้งแต่ทางขี่รถเข้ามานี่พี่น้องมีแต่พระลานหิน โดยที่ว่า ปูนนี่ผู้ใดขายปูนนี่บ่ได้กินเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเป็นพระลานหินธรรมศาสตร์ บ่ได้เทพื้นยากพี่น้อง ปู่นาโคสิพาไปเบิ่ง ของดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ไม่ได้ถือมา
ลืมนะ ตัวเล็กเคี้ยวไปเลยนั่น
เริ่มหอดสาย
เดี๋ยว เอา
มานี่ ไปไหนลูกเดี๋ยวตกร่องมา
มามาตกล่องไห้เลยล่ะ
อืม
มานี่มานี่
โอ้เจ้าแม่กวนอิมสาธุ
อืม
นี่เด้ที่มาอยู่มาสร้างตัวเนี้ย
อืม
สร้างนาจ๋าทางหน้านี่
อืมอืมอืม
องค์ข้างหน้านี่
ไม่ใช่ธรรมดาสูงกี่เมตรนี่ปู่
ไม่รู้กี่เมตร
สามสิบกว่าได้ไหมเนี่ย
ห้าสิบหรือไง
เหรอ
ห้าสิบเก้าหรือไงเนี่ย
เหรอโอ้โห ไม่ธรรมดา
ไอ้คนสร้างน่ะตายแล้ว
อ๋อ
ร่างทรงพระโพธิสัตว์กวนอิม
อ๋ออ๋อ โอ้
นี่ก็ ผู้หลักคนสร้าง
อืม
นั่นนาจา
ค่ะ
จ้ะ
อืม
นี่มาช่วยมันทำโบสถ์นี่แหละที่เขาไปจุด
โบสถ์นี่ก็ทำ
อืม
ช่วยพระเจ้ามาทำโบสถ์มาทำเนี่ยลายตรงนี้ช่วย
ลายพญานาคพญาเนคทำทั้งหมด
ช่วยทำกลางคืนไม่ได้กลับ
อืม
เอาเราไปรักจุดตรงนี้
คืนไม่ได้กราบเขาเลยจุด
อืม ให้สามตัวถูกโดนเผาบ้านซะ
จ้า จ้าสามหนึ่งหนึ่งแล้วก็สามหนึ่งหนึ่ง
อืม อืมค่ะปู่
หกตัว
ค่ะ
ถูกหกตัวก็เลยได้ดันพลักจุดทิ้งั
หล งๆมันก็ถูกมาบ่อยๆถูกทีละสองทีละสามถูกทุกงวดนะ
อืม อืมค่ะ
ถูกหมดปีแล้วถ้าทำ
โอ้ถ้าถ้าได้สร้างใช่ไหมปู่
ใช่
ถ้าได้ลงมือสร้างก็จะถูกหมดปีเลยปู่บอกถูกทั้งปีว่างั้นเนาะปู่เนาะ
จ้า
โอ้สาธุสาธุอืม้
เนี่ยเอ ยปวดไปเอ้ย
บอกไม่ได้เฉยๆเรียกกันเป็นห้าหกอยู่
อืม อืม
นานๆค่อยมา
ปู่ใช้ธูปใช้เทียนไหมตรงไหน
ใช้
นี่นี่ดู
ไปจุดตรงนู้นเลย
จุดเลย
จุดตรงนี้ตรงนี้
นั่น จุดเลย ใจเย็น เออเรียกสั่งคนนั่งนี่ละ
อืม
ข้าผู้ทราบใช่แล้ว อืม
กุดคุณกุดยังไปดูยังได้ดู
ไหน
กุดนี่ละ
อืม
จากพละเดี๋ยวพึ่งถอดออกก็ได้ร้อน
มันร้อนเนาะปู่เนาะ
ให้ให้เลขถูกสามตัวจนถือเผาบ้านเลยใช่ไหมคะปู่
อ๋อ จ้า
โอ้ก็เลยได้มาอยู่วัดนี้เนาะปู่คะ
อยู่วัดนี้ล่ะ
เลยได้มาสร้างวัดนี้ช่วยเนาะ
สามพรรษา
อืม
ที่มาของสามตัวตรงค่ะพี่น้องคะ
จ้า
ถือจนถือเผาบ้านค่ะพี่น้องคะบอกถือหลายพี่น้องโอ้ยเบิ่งผมปู่เลยพี่น้องพี่น้อง
อืม อืม
สัวสิถอดเสื้อได้พี่น้องเอ้ย
เตรียมจะยาก
อ่า เอาปู่เนาะเอา
ขอดไว้ได้นี่พี่น้อง
โอ้ลากดินแล้วปู่
ลากดินแล้วค่ะปู่
อืม
จ้า
อืมไม่ทำ
ลบขึ้น
วันนี้ปู่บุกป่าพามาขอตัวโตเด็ดเนาะค่ะปู่คะ
นี่เดี๋ยวเข้าไปกุดนี้
อืม
ไม่เอิดเข้าลง
ใช่ไหมอ๋อ
ค่ะ
ไม่เอิดไม่เอิดเดี๋ยวจะพา
ค่ะ
สาธ
ไปดู
ค่ะค่ะ
ุปู่
เขาบอกว่าผู้ใดได้เขาหลงเขาใหญ่ไปนี่พี่น้องค่ะมีแต่เงินไหลกองทองไหลมาเด้อเขาหลงเขาใหญ่เป็นจังไดห้ามมาไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ตามเด้อค่ะพี่น้องค่ะกดไลค์กดแชร์ไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่สิไปเบิ่งเขาหลงเขาใหญ่พี่น้องค่ะ ที่มาของร้านแตกพี่น้องค่ะที่มาได้เงินล้านเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ปู่
ร้อน ใส่เสื้อไม่ได้แล้วมาถึงแล้วไม่ให้ใส่
อืม มาถึงแล้วไม่ให้ใส่แล้วเสื้อนี่เนาะปู่เนาะ
ไม่ได้แล้ว
อ่ะเขาไปเอาของปู่อัน
พาดล่าง
จุดไฟ จุดไฟจุดไฟ อันนี้มานี่ก็จะให้ปู่ อ่าสวดเอากับ อ๋อมันเสียไปใส่บางหันแม่ว่ามันเห็นอันนึงอยู่นี่แค่แรแค่แรอยู่สาธุ
นี่บอก
อืม
ว่ามันเหี่ยได้ถึง
จังหวะเนี่ยสาวเจ็บ
อืมมันเหี่ยอยู่ต่ำ
อืม ว่าให้หน่อยให้มันมาสามตัวเป๊ะๆอืม
บังลมให้แม่
ไม่มีเทียนเลยเทียนเอาเทียนจุดที่ลูกมันลม
อืม มี นี่นี่เอาสาวสาวอ่อนนี่ลูกอ่ะ เนี่ยมาเตรียมมาให้ปู่นั่น
เอาเทียนลูก เทียนจุดมันถึงจะไม่นั่นไฟมันร้อนเดี๋ยวมันระเบิด
เอาลูกเอา จุดใช้กันเลย
ไอ้ไข่
ค่ะ
อืม
ไข่เอ้ย
ออกฤทธิ์ออกเดชเด้อวันนี้
ออกฤทธิ์ออกเดชจะมาอยู่อย่างนี้ไม่ได้
แม่เอาไหม
โฟกัสบังด้วยห้อง
แม่เอาไหมมันก็มากัน
อ่า
เอากี่
กันแล้วเด้อ
เอากี่อันแล้วนั่น
เก้ามา
โอ้ป้าใกล้ๆป้าใกล้ๆ
ให้ไข่ออกฤทธิ์ออกเดชพี่น้องกดตามค่ะพี่น้องค่ะตามตามปู่นาโคเนาะค่ะที่มาของ อ่าเงินล้านค่ะพี่น้องค่ะ
น้ำหมดเตียน
อืม
น้องเด้อให้ปู่เป็นคนจุดกับนาจากับเจ้าแม่กวนอิมเราไปขอพรทางโน้นก่อนค่ะพี่น้องค่ะค่อยมาเอาเนาะพี่น้องเนาะ
แปดเจ็ดเก้า
ตัวไหนนะครับปู่
ออกสเตจไปเลย
แปดเจ็ดเก้า
แปดเจ็ดเก้า
อืม
เจ็ดแปดเก้าเก้าเจ็ดแปดไปโหลดเนาะปู่เนาะ
เออเออในละ
จ้า
โแปด
สวยสวย
สวยมากเดี๋ยวพี่น้องคะเดี๋ยวซูมให้แป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง
สวยครับ
สวยงามอีหลีพี่น้องคะเลข แปดเจ็ดเก้านะคะ
จ้า รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งแปดเจ็ดเก้าเคยมาเคยแตกสามตัวมาแล้วเนาะปูเนาะ
วันที่สิบหก จ้า
ขออยู่นี่แตกสามตัวมาแล้วพี่น้องคะงวดนี้ก็บ่พลาดเด้อพี่น้องเด้อแปดเจ็ดเก้าก็อ่ะเฮงๆมันๆไปน้ำกันค่ะพี่น้อง
รวยรวยรวย
รวยๆค่ะ
องค์แม่มันให้แล้วปู่มันให้แลุ้วอยู่นี่
สาธ ที่มาของสามตัวแตกแปดเจ็ดเก้านะคะถือไล่จนเพิ่นไปเผาบ้านเพิ่นเล่นมันบ่ค่ะปู
จ้า
ถึกถึกไล่จนถึกเผาบ้าน
งวดนี้ก็พ่ายมันถือสามตัวตรงๆเลยเด้อค่ะปูเด้อ
จ้า
สามตัวตรงแล้วแต่ไผสิเผาปูพระสั่งไม่เลย
ค่ะจัดไปค่ะปูเนาะอัดได้อัดให้นักเลยเนาะค่ะปูค่ะ
<laughs> จ้า จ้า
สาธุ
ตรงนี้ก็มีเนี่ยแม่เนี่ย
อย่างบ่พูดมองเพิ่นบอกเพิ่นบ่เอื้อเพิ่นบอก
เครือ
สาธุพี่น้องเอามันมันๆค่ะพี่น้อง
แย่แล้วแม่ ที่แท้สิเดินดงเขาป่าพี่น้องเออ
เอ้ย ลูกหลานมาขอโศกขอลาบน้ำมัน
สิพาไป เฮ็ดจังใดเฮาสิได้รางวัลที่หนึ่งหรือเฮ็ดจังใดเฮาสิได้ เงินล้านพี่น้อง
ยับยับโอ้ยเหยียบ
เงียบแล้ว
เด้
อืม
โอดออกแล้วซั่น
ออกแล้วบ่เป็นหยัง
ออกแล้วนะ
อ่ะ
มามานี่
โฟกัสมาถืออันนี้ของโฟกัสเอา
เอาไปไว้รถก็ได้ผ่านรถอยู่
เออไปเลย
เอาไปไว้รถพุ่นละที่ไปทางรถพุ่นละลูก
อืม
ไปนี่มันเป็นเหวเป็นเหวมันลงยากไปพุ่นละ
เฮ็ดจังใดเฮาสิได้ สิพาไปเอา
ดูว่า
มันรัก
ดูมาดูแล้วว่าเราว่ามันทางไว้
เครือเขาหลงเครือเขาใหญ่พี่น้องคะผู้ใดใดไปไว้เฮือนไว้ซ่านนี่สิได้ สามโตตรงพี่น้องเอ้ยค่ะ
โอ้ยเพิ่นมีพอเพิ่นบอกให้ไปฝุ่นมันง่ายพูน
อันนี้ก็ง่ายเหรอ
โอ้อย่าไปเถียงว่าเพิ่นว่าไปฝุ่นมันง่าย
อย่าลืมเจ็ดแปดเก้าเก้าแปดเจ็ดนะคะพี่น้องเด้อ
ทางห้องน้ำไปทางพุ่น
แปดเจ็ด
อันนี้ ระวังไว้ลูก
สิพานำไปยังที่ เอฟ ซี จับจองมาพี่น้องค่ะจองมาเพิ่นอยากได้ เครือเขาหลงเครือเขาใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็น
ไปไว้รถได้ลูก
เป็นของเทวดาที่เพิ่น ปรุงแต่งมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดสิมีบุญภาวาสนาได้ไปครอบครองค่ะพี่น้องค่ะ
อย่าเอาแต่อันนี้เนาะ
อ่ะอ่ะเป็นสิ่ง
ไปอันเอาไปไว้รถเอาอันนี้ไปไว้รถก่อนไปวิ่งไป
เป็นของศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาถุงอยู่ข้างรถมาด้วยบอกให้โฟกัสเอาถุงอยู่ข้างรถมาใส่นอไหลน้ำแหน่
เอาถุงอยู่ข้างรถมาใส่
อ๋อพี่น้องคะเฮาสิมา
หน่อไม้ด้วยลูก แล้วเดี๋ยวเราก็ออกลงนี่เลย
เนาะ นอไหล
ทำไมไล่เขาก็
อืมอืม
เอาไว้บนรถลูก
เดี๋ยวสิพาเบิ่งว่าไปอยู่เพิ่นอยู่จังใดเนาะพี่น้องเนาะ ไปกันกดติดตามไว้เด้อค่ะพี่น้องกดติดตามไว้ค่ะพี่น้องค่ะสิได้เห็นไปนำกัน
เอาถุงมาด้วย ถุงอยู่ข้างรถถุงอยู่ข้างรถ
นี่หินเรือ
ไปนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิพาไป โอ้ย พี่น้องรุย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  เอาไปแล้วเฮาก็สิถ้าเฮาได้แล้วเฮาก็จะต้องเอาไปปลุกเสกกันนะคะพี่น้องค่ะ ผ่านการปลุกเสกจาก
พี่น้องครับ
หึ
อ่า
อะไรครับ
นะ
นี่ไง
เยอะแยะ
เห็นแล้วแล้วปู่
นี่ไง
อืม
พ่อคนบอกว่าเยอะแยะไม่ไม่ไม่อยู่นอก
อืม อืมอืม
นี่ไง
อ๋ออ๋ออ๋อนี่นี่พี่น้อง
นี่ไงถ่ายทำ
โอ้ค่ะ
นี่ละนี่
อืมอืมอืม อืม
นี่เก็บเอาเนี่ย
โอ้
ต้องเข้าไปให้มันมีเยอะๆเยอะๆก่อน
เออดูหาดูเอา
อืม อืมอืมนี่แหละค่ะพี่น้องเด้อนี่ ไปแล้วก็สิไปการปลุกเสกกันบ่ปู่เนาะ
ใช่ไม่ปลุกเสกก็ได้
อืม
ใส่กรอบ
อืมนี่พี่น้องโอ้เหลื่อม
นี่
เหลื่อมไม่มีมากมากเลยพี่น้องว่ามันสายทองแดงเลยนี่
นี่ละ
อ้าวแล้วต้นขัวเพิ่นจะใส่บ่นี่ปู่
ต้นครัวก็มาอย่างนี้ล่ะ
อ๋อ
มันไปจังสี่ละต้นขัวเพิ่นก็ได้
โอ้เพิ่น อืม
นี่ข้างหลังสิ
อืม เก็บมานี่
อืม
ผมหักไม้ออก
โอ้ว่ามัน ทองคำเลยนะพี่น้องเหลืองเงียบเลย ที่จริงมันต้องน่าจะมีต้น
เอาอันถุงหิวนะมาใส่หนู
อืม อืม
เดี๋ยวใครตัวได้ปูไม่ตัวใคร
อืม
ปูรู้หมดแต่มันอยู่ตรงไหนมั้ง
อืม
ทำไม
อืม
อยู่ตรงนู้นยิ่งเยอะทำ
อืม
อยู่ที่ทำ ดู
ปู หาอะไรคะ
เครือ คนรักคนหลง
เครือเขาหลง เครือ
เครือคนรักคนหลงมี
เครือสาวหลงเครือสาว
อืม
โอ้เครือสาวหลงหนุ่มหลงเนาะ
หลง
จ้า
โอ้ ปู่พาเข้าป่ามาเจอเครือเขาหลง
อืม
อืม
คือหลงเขาหลงเขาหรือเขาหลงปู่
อย่าหลง
<laughs> อย่าลงเขา
ห้ามหลงห้ามหลงเขา
เอออย่าหลงเขาใช่ไหมปู่
ใช่
โอ
นี่เห็น
้
ห้าม
บ่า
สาธุ
หลงเขา
อันยาว
อืม
ให้เขาหลงเฮา
สาธุพี่น้อง
อืม
เอาโฟกัสมาเก็บเลย
คะ เครือเขาหลงพี่น้อง
เดี๋ยวโฟกัสตัวเล็กๆไปเก็บให้ย่าหน่อย
ปาดปาดปาดเขาแต่เคยเห็นนี่ล่ะปู่คะ
นี่
นู้นไงข้างล่าง
อืม
โอ้
นั่นนู่น
สาธุ
นายเห็นป่านั่น
อืม
นั่นน่ะมีแต่แนวเดียวนั่น
จ้ะ อืมนี่นี่
อืม
โอ้โฟกัสมาช่วยย่าเก็บเร็วๆลูกเร็ว อ๋อเก็บอยู่
อืมเก็บอยู่เก็บอยู่อ่า อืม อืม
อืม
เนาะปูเนาะ อืม
ได้กินอดีได้กินเนาะ เอาให้อิ่มเด้อ
อืม
เรากินบ้าอยู่หรอกไม่อึดอ่ะ
นี่ยังกัดอยู่เลยลูก
ที่มองห้องน้ำมองไหนคะ
นี่ไงห้องน้ำ
ปู่ลงไปเห็นงูเหลือมในถ้ำแล้วปู่
เป็นในถ้ำพละ
อืม
เป็นรูลงอยู่นี่ลงไปยันนู่นไปยันถ้ำเกล็ดเต่า
โอ้ทำไมยาวจังกับโฟกัสย่าดู
มาอยู่ในสามพันธานะ
ย่าดูกับโฟกัส
อืม
ดูกับโฟกัส
โอ้สุดยอด
เอา
อืม
อืม
ก็อย่าเหยียบดิ
เก็บไว้ลูก เก็บพยา
แต่สีดำนี่จะหายากนะปู่นะ
มีต้องไปนู้น เดี๋ยวค่อยไปจอดรถตรงนู้นอีกที
คือเหมือนหนัก
เดินเข้าไปดู
เท้าอ่ะ อืมยังไม่ต้อง